สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็มาส่งนะครับพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์นะครับ สู่สวรรค์นะครับ ตอนนี้ อยู่ที่เมรุสุดท้ายนะครับของวัดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทุกคน นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็รูปคุณอ๋อมนะครับ ก็ขอให้คุณอ๋อมนะครับ ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับของคุณอ๋อมนะครับศพคุณอ๋อมอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ ขออภัยนะมือสั่นนะครับ ครับแล้วนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่แมงกะบี้ได้เก็บมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวช่วงณเวลาที่เขาเผานะครับ ก็จะ บอกอีกทีหนึ่งนะครับ
การการ